สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะฝนจะมาทำแกงเห็ดนะคะแกงเห็ดเดี๋ยวจะใส่ปลาไปด้วยนะคะเป็นหัวปลาฮาลาบิดค่ะได้มาจากเจยานะคะเพื่อนคนไทยค่ะพี่สาวคนไทยให้มา ก็หมดแล้วรอบนี้จะหมดละ คืออยากกินค่ะเป็นคนที่แบบถ้าแกงเห็ดเห็ดอย่างเดียวไม่ได้ต้องใส่ปลาใส่ ต้องมีเนื้อมีอะไรใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วนะคะ เพิ่งพาพี่ไม้ไปหาหมออีกแล้วค่ะมีแต่แนวพี่น้อง ก็เลยเพิ่งกลับมาตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยค่ะเนี่ย ชุดเอ เอทำงานฝนในครัวค่ะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งฝนแกงเห็ดนะคะสไตล์ฝนค่ะมียัง มีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ โอเคค่ะไปดูกันเลยนะคะ มาดูส่วนผสมของเรานะคะอันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เป็นเห็ดไอ้ ผึ้งขาเนยนะคะ Butterfoot Bolete แช่แข็งไว้ อันนี้ไปไมโครเวฟหน่อยเออยังเย็นๆอยู่อันนี้ก็จะเป็นปลาก็แช่แข็งปลาฮาลาเบตนะคะแล้วก็จะมีพริกเดี๋ยวใส่ตะไคร้ไปด้วยเพราะว่าเรามีปลานะคะหอมฝนก็ใส่หอมหอมไปด้วยก็จะมีใส่น้ำใบย่านางใส่คนอร์แล้วก็อันนี้เป็นบวบไทยเรานะคะปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าใส่ส้มตำนะคะพอดีปลาร้าหมดค่ะเรียกใส่น้ำปลาใส่เกลือไปด้วยนะคะโอเคค่ะมาเบิ่งกันเลยเลยพี่น้องก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่น้ำใบย่านางลงไป แค่นี้ไม่พอนะคะเดี๋ยวเติมอีก อีกนิดนึง นี่เติมน้ำนะคะ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สไตล์ฝน เสร็จแล้วใส่เกลืออันนี้ก็เอาลงไปเลย อาจจะต้องเดี๋ยวก่อนอาจจะต้องเติมน้ำด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ใส่ขนอ ปรุงรสไปก่อน นี่อย่างใส่ก็ใส่ไปพี่น้องอันใดเฮาว่าคือว่ามันแซ่บในปากเจ้าของก็ใส่ไปเลย ใส่หอมเพิ่มความหวานหน่อย ใส่พริก พริกนี่ก็จะทำอย่างนี้ไปเลยนะคะ ผมไม่ตำหรอกค่ะ แตก เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป โอเค ไม่รอน้ำเดือดนะคะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วตามด้วยเห็ดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝารอเดือดแล้วค่อยมาปรุงนะคะ โอ้ <coughs> ยังเดือดเลย โอเคเดี๋ยวจะใส่ น้ำปลานะคะทุกคน เอ้ยน้ำปลาร้านะคะ นี่เอาไปหนึ่งทัพพี น้ำปลา อ่าพอ เพราะว่าจริงๆฝนเปิดชิมแล้วล่ะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะจางเพราะใส่น้ำเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ปลาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนปลาฮาลาบิด ฮาลาบิดฮาลาบิดอ่ะใส่ลงไป โอเคอันนี้ไม่คนนะคะ ใส่ปลาเราจะไม่คนแล้วก็รอเดือดอีกทีค่ะ โอ้เดือดแล้วนะคะ ปลานี่สุกแล้วแหละแล้วฝนก็จะใส่บวบลงไปนะคะ เป็นบวบแช่แข็งนะทุกคนนี่ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย แล้วเดี๋ยวก็จะใส่แมงลักไปเลย พอบวบสุกปิดฝาแป๊บเดียวสุก ก็ตักลงเลย แมงลักห่อใส่ฟอยล์นะคะ ทุกคน แกงเห็ดฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนน่ากินไหมคะ โอ้โห ถ้วยเบ้อเร่อเลยค่ะ หิวมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวด้วยกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะไปไปกินแกงเห็ดด้วยกันค่ะ